ฝนตกรินเด้อพี่น้อง มาฮอดแล้ว บ้านลูกสาวเจ๊ขาวคำหล้า เป็ดน้อย 100 ล้าน เจ๊ขาวเปียกหมด เพิ่นสิถือของเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊ขาวกะได้ของต้อนของฝาก มีไก่ มีหน่อไม้ มีหยังแหละ เฮาแวะซื้ออยู่บ้านนานี่ บ้านเพิ่นกันนี่ล่ะ ละ แม่น้อยก็เคยมาครั้งแรก ก็ตื่นเต้นหลายพี่น้อง มีรถคันสีขาวเหรอบ่ ฮอดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง บ้าน
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว อันนี้อันแม่นแม่เจ๊ขาว แม่ของน้องคำหล้าบ่ โอ้ย สบายดีเด้อ <laughs> แม่ของน้องคำหล้าเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
ฝนตก ฝนตก ฝนลง
เฮามาแบบกระปุกกระพับ นี่คือบ้านคำหล้าพี่น้อง นี่รถเพิ่น เจ๊ขาวเฮา ป้า ของต้องของฝากเต็มเลยจ้ะ มีเอฟซีอุดหนุนปิ้งไก่เพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่ก็บ้านคำหล้าแหละพี่น้อง น้องก็มาฮอดบ้านเพิ่นมื้อนี้ ป้า จักมาได้จังใด ฮอดปุ๊บปั๊บ เจ๊ขาวเพิ่นพามาพี่น้อง <laughs> แม่น้อยก็บ่ได้นึกบ่ได้ฝันว่าสิได้มาฮอดมาถึงพี่ใดพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอบใจคุณเจ๊ขาวเฮาเด้อจ้า ขอบใจคุณเจ๊ขาวเฮา เพิ่นได้เค้กมาเซอร์ไพรส์นำพี่น้อง เจ๊ขาว นี่ นี่
น้ำเค้กพร้อม เค้กพร้อม เค้ก เค้กเลย เอาให้น้องคำหล้าเป่าของเฮาก่อนหมู่เด้อไปเลย
เป่าของเพิ่นก่อน
เรียบร้อยก่อน ให้แม่เพิ่นยังเมื่อย โอ๊ย ไว้ เค้กกูเป็นอันนั้นบ่
เขาสิบอกของกินของต้อนของฝากหลายแท้ สบายดี
อ้าว สิบ่ให้หลายได้ไดแม่ที่ได้พอเพิ่นได้แบบแขกคนมาเด้ เพราะว่ามื้อแรกมีกลุ่มไลฟ์สด กลุ่มปิดเด้ เพิ่นก็มาส่องมาเชียร์ ของเจ๊ขาวสองปิ้งมาฝากกับหน่อไม้
ของเจ๊ขาวอันนี้เนาะ ของเจ๊ขาว
กับแจ่ว
กับแจ่ว
อันนี้แม่วิไลพรจาก
ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อ
แม่ฮักน้องคำหล้า
โดย โดย
โตเพิ่นสิอันยังอุปถัมภ์น้องคำหล้าทุกอย่าง
โดย โดย
น่าอยู่เนาะ เฮือนนี่กะเนาะ น่าอยู่ได้ ข้อยว่า
หอม ดินมันหอม
บ่ หักพอดีเนาะ นนท์เนาะ
ให้พ่อเพิ่นมาแล้วกัน
น่าอยู่ จังนะ นนท์ก็เป็นมือกล้องให้เจ๊ขาวพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ปากเด้อพี่น้องเด้อ หลังกล้องเจ๊ขาวนี่ หลังกล้องการถ่ายทำเจ๊ขาวพี่น้อง
มาฮอดแล้วทุกคน แม่เพิ่นกะวุ่นอยู่ในต้นเพิ่น
ฝนตกแล้ว
ฝนตก
มาพร้อมสายฝนได้จุมข่อยนั้น มาพร้อมสายฝนว่ะ
ก็ขอบอกขอบใจเด้อ
ซุ่มเย็น
ใจดีปิ้งไก่นี่ เพิ่นจะสิมาแจกมาให้
เอฟซี ใส่ให้ลูกให้หลานให้มั่นให้ยืนเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้มีแต่เพิ่นร่ำรวยขึ้นไปเรื่อยๆ พร้อมทั้งเจ๊ขาวพร้อมกันหมดทุกคน
มาเขาไม่ได้บอก
โดย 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 โดย
บ่ได้บอก บ่ได้ฮู้ แล้วก็ฮู้
เอามาเขาก็ไม่ได้บอก
บ้านน้องคำหล้าเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อยก็ดีใจหลาย เฮาก็บ่ได้มาโดน อันบ่ได้เคยมา บ่นึกบ่ฝันว่าสิมันได้มาซ้ำเนาะ ก็ขอบใจเจ๊ขาวเพิ่นพาแม่น้อยมาเฮือนคำหล้าพี่น้อง บ้านสะขึ้นเอา พี่น้องเอ้ย ບ້ານສະກຸນ ບ້ານສະກຸນ ບ້ານນີ້ເຮືອນເຂົາຖີ່ໆ ຖີ່ໆກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົາຖີ່ໆ ຖີ່ໆກັນເລີຍ ເຮືອນເຂົາ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງ. ແມ່ນ້ອຍກໍຈະອັບເດດໝູ່ບ້ານຂອງຄຳຫຼ້າເລີຍເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບໍ່ ເຮົາກໍຢູ່ກ່ອນ.
ໂອ້ ຄ່ຳບໍ່ເຂົ້າມາຊະ.
ໃຫ້ຄົນມາໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຮົາຊິລອງເປົ່າເຄ້ກໃຫ້ນະ ໃຫ້ວິດີໂອຄໍກັບນາງເດ້.
ລາວຄືຊິອາຍຸໄລ່ເລ່ຍຂ້ອຍບໍ່?
ອັນຄືບໍ່ບອກ.
ເອີ ເນາະ.
ເຈົ້າກໍບໍ່ບອກເຮົາເນາະ.
ຄັນຊັ້ນກໍເອົາມານຳໄດ້ແຫຼະ ໝາກປຸ້ງມາຫຍັງ. ເຈົ້ານະຄືຊິອາຍຸສ່ຳໄລ່ເລ່ຍກັບຂ້ອຍຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ລາວ 50 ປາຍ.
ເອີ ບໍ່ ໂອ້
ລາວອ່ອນ
ຫາກລາວກໍຍັງອ່ອນເດ້ລາວເນາະ. ລາວຍັງໜ້າໜຸ່ມໄດ້ແຫຼະ. ເອີ ກໍຍັງວ່າແຫຼະ ຂ້ອຍເບິ່ງເຈົ້າຫາໜ້າໜຸ່ມເດ້ ຂະໜາດວ່າລາວຢູ່ພີ້ເນາະ. ບ້ານເພິ່ນກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ອັນນັ້ນຄ່ຳມາຜູ້ບໍ່ ແຂກຄົນຍັງມາຫຼາຍບໍ່?
ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ກິນແກງບໍ່?
ເຮົາຊິຢູ່ຄ່ຳເຕີບເດ້ເຮົານີ້ເນາະ.
ເຄິ່ງໝູ່ບ້ານ
ກິນໄດ້ເຄິ່ງໝູ່ບ້ານເພິ່ນວ່າ. ໄປໆໆ ໄປເຮັດຊອຍ ເຮັດຊອຍ ເຮັດຊອຍເພິ່ນ ເຮັດວຽກເຮັດງານຊອຍເພິ່ນ ເພິ່ນກໍຊິເຮັດຕົ້ມເຮັດຜັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນັ້ນຄືນ້ອງເພິ່ນບໍ່ນີ້ບໍ່? ເອີຍ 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 ບັກຫຼ້າລີ້ແຫຼະ. <laughs> ມີຈັກຄົນຢູ່ເຮືອນນີ້? ມີຈັກຄົນຢູ່? ສີ່ຄົນບໍ່?
ສີ່ຄົນໄດ້ຫຼານ.
ເອີ
ອັນນີ້ແມ່ນ້ອຍ ເພິ່ນເອງ ເພິ່ນຢາກມາ
ກໍຮັກແພງແຫຼະ ເຮົາກໍຢາກມາຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຕ້ອນຮັບ. ເອີ
FC ນ້ອງຄຳຫຼ້າ.
ເອີ ເອົາ ເຄ້ກຂາວສຽດອັນຫຍັງ ເຮົາສຽດຫຍັງສັກຊ່ອຍເພິ່ນ.
ຈັກໜ້ອຍແຂກຄົນມາໃນຕອນຄ່ຳ
ຄ່ຳແຂກຄົນຊິມາຫຼາຍແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ເຮົາໄປຈັກຄ່ຳພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາຈັ່ງເມືອ.
ຄ່ຳໆກ່ອນເນາະ.
ເປົ່າເຄ້ກກັບນ້ອງຄຳຫຼ້າກ່ອນ.
ໂອເຄ.
ເຮົາຕ້ອງເປົ່າກ່ອນນະ.
ຂອງເຈົ້າແມ່ນບໍ່ ຊິເປົ່າກ່ອນນີ້ ເລີດມາກນະຄະ.
ແມ່ ຈະເປົ່າແມ່ ອັນນີ້ຢາກໄດ້ໝາກຫຸ່ງ ໝາກຫຸ່ງ.
ໂອ້ຍ ໝາກຫຸ່ງບໍ່ <laughs> ໝາກຫຸ່ງດົກອີ່ຫຼີ ໝາກຫຸ່ງດົກອີ່ຫຼີ ມັນຈັ່ງໂງ່ຍເນາະ. ເອົາ ລາວກໍເກັບສາດເກັບໝອນມາຕ້ອນຮັບຊຸມເຮົາເດີຈ້າພີ່ນ້ອງເດີ ຕ້ອນຮັບເຈ້ຂາວ. ເພິ່ນກະ ແມ່ນ້ອຍກະມາເຮືອນເພິ່ນກະເພາະວ່າເຈ້ຂາວນີ້ແຫຼະພາມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນເຈ້ຂາວບໍ່ພາມາກະແມ່ນ້ອຍກະບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກເນາະ ແມ່ນ້ອຍກະເປັນ FC ເພິ່ນຫັ້ນນາ. ກະຮັກແພງກັບຄຸນເຈ້ຂາວເຮົາ ຄືເວົ້າຫຼາຍໆຄລິບຫັ້ນແຫຼະເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄ່ຳມານີ້ແຂກຄົນຊິມາຫຼາຍ.
ໝູ່ບ້ານ
ຄົນທາງຄົວເຈົ້ານະ ຈັກວ່າຊິມາມື້ໃດ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຖາມໄດ້ ອັນນີ້ໄດ້ຄົນທາງຄົວ ລາວຫຼາຍພາລະກິດ ລາວຫຼາຍຢູ່. ໄປເອົານ້ຳໃຫ້ໄປລູກໄປ.
ຄັກເນາະ ເຮືອນຄົນລຽນໆຕິດໆກັນເນາະ ເຮືອນຄົນເນາະ. ນີ້ເຮືອນຄົນຕິດໆ ຕິດໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໝູ່ບ້ານນີ້ກໍຫຼາຍໃຫຍ່ເຕີບເນາະ ເນາະເຈ້ຂາວເນາະ. ນະ ພຸ້ນທາງຫຼັງບ້ານກໍຢູ່ແບບຕິດໆກັນເລີຍເນາະ.
ບ້ານຕິດໆ ແບບວ່າອົບອຸ່ນນະ.
ແມ່ນແຫຼະນີ້ເດ້
ເຮືອນສະໄໝໂບລານເດ້.
ເອີ
ບໍ່ຂາດໄດ້.
ເຈ້ຂາວເຮົາກໍປຽກເນາະ ນ້ອງກໍປຽກ ພາກັນປຽກໝົດ.
ໄປຊ່ອຍລາວກ່ອນ ປູກັບປັດ
ເອີ ໄປປູສາດຊ່ອຍກໍເດີ ອັນນີ້ຍັງຖ່າຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ແຂກຄົນມາຫຼາຍກໍ
ລາວກໍປູສາດປູຫຍັງຮັບເດີຈ້າພີ່ນ້ອງເດີ ເພິ່ນກໍໄດ້ຮັບຊຸມເຮົານີ້ລະ. ດຽວຄົນກໍມາດອກຈັກໜ່ອຍກະ ມື້ນີ້ຄົນ ຄົນຍິນເພິ່ນວ່າຄົນຊິມາຫຼາຍ ເພິ່ນເວົ້າ ຄົນໃນບ້ານຊິມາ. ຝົນພັດມາເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນວ່າເຮົາມາພ້ອມຝົນຫຍັງວະ ມານຳເຈ້ນີ້ແຫຼ້ວ ເຈ້ຂາວເພິ່ນນີ້ແຫຼ້ວ ມາພ້ອມ. ເອີ
ບ້ານກໍມີແຕ່ຜູ້ຊາຍ
ມີແຕ່ຜູ້ຊາຍບໍ? ໂອເຄແລ້ວ ຊິເປັນຫຍັງຜູ້ຊາຍນະ. ໂອ້ ໂອ້
ຜູ້ຄຳຫຼ້າຈົບ ຈົບນຳຜູ້ນີ້ບໍ?
ໂອ້ ຫຼານຄຳຫຼ້າພີ່ນ້ອງ ຫຼານຊາຍເພິ່ນໝົດສອງນັ້ນເນາະ.
ຜູ້ຫຼ້າເດ້
ອົບອຸ່ນເດີເຮືອນເພິ່ນກະ ໜ້າຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງ ເຮືອນນີ້ ເຮືອນຫຼັງສອງຊັ້ນເປັນຕາຢູ່ຄັກດີ ເຮືອນແນວນີ້ແຫຼະຄັກເນາະ.
ຢາກມາກໍບໍ່ມີຄົນເງິນຊິມາ ຢ່າເວົ້າຫຼາຍນະກໍໄດ້. ຜູ້ໃຊ້ລາວກໍຢູ່ໃນຫັ້ນ ລາວໄປບໍ່ເປັນ ລາວເປັນວິນ ລາວມີແຕ່ຢູ່ງານບ້ານ. ໂອ້ຍ ໄປງານບ້ານບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກ.
ບໍ່ແຂງແຮງຄືກັນກັບເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ເອີ
ລາວມັກເປັນວິນ ເຈົ້ານາຍລາວຊື້ຂອງມາ ບາງເທື່ອລາວກໍ ເຂົາເຈົ້າມາສົ່ງໃນໜ້າບ້ານ ລາວກໍຈັບມາໃນໜ້າບ້ານ ລາວຂອງບໍ່ໄດ້ ລາວເປັນວິນ.
ແຕ່ເຈົ້າຍັງເປັນໂຊກດີທີ່ຄຳຫຼ້າເລີຍ
ເອີ ມີແຕ່
ແມ່ນ
ເອື້ອຍ ມີແຕ່ເອື້ອຍຜູ້ນີ້ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນນຳເພິ່ນນີ້ແຫຼະ.
ເພິ່ນເບິ່ງແຍງຄອບຄົວເນາະ.
ມື້ນີ້ກໍຝາກມາໃຫ້ແມ່ເລີຍເດ້ ຈັກຫຼາຍປານໃດ.
ເພິ່ນເບິ່ງແຍງຄອບຄົວແມ່ນບໍ່?
ຝາກມາໃຫ້ແມ່.
ໂອ້
ບໍ່ແມ່ນຝາກມາເດີ ເງິນອັນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນໃຫ້ໄປຕັກບາດ ເພິ່ນວ່າ.
ໄປໃຫ້ແມ່ເຂົາໃສ່ບອກໃສ່ບາດເດີ.
ເພິ່ນຮູ້ຈັກຄວາມເນາະ ເບິ່ງແຍງຄອບຄົວ.
ຜູ້ດຽວ ແຕ່ເພິ່ນພາອາໄສກໍຜູ້ດຽວແຫຼະ ເວົ້ານຳລູກສາມຄົນນະ.
ລາວກໍບຸນມີເດ້ ລາວກໍເນາະ ລາວກໍບຸນມີໃດ໋.
ເອີ ຮັກແພງ ເວລາຄຸຍກັບເຮົານີ້ເວົ້າແຕ່ເລື່ອງແມ່ ບອກວ່າ ເອີ ແມ່
ລາວກໍບຸນມີແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງຄຳຫຼ້າ.
ຖຽງກັນຕະຫຼອດ ຮັກແພງແມ່ ຮັກແບບວ່າຈະໄປຢາກວ່າ
ແມ່ບໍ່ຈັກ ແມ່ บ่จักเสียงแม่หา เทื่อแม่เว้าว่าแนวนั้นแนวนี้ ลาวเว้าว่าเจ้าไปฮอดไสบ้านเมือง ไปฮอดดาวอังคารแหละ ลาวว่า แม่บ่จักดาวอังคาร
บ่จักดาวอังคาร แม่ก็อยู่แต่ในนี่แหละ
เออ ลาวก็อยู่ตั้งแต่บ้านเนาะ ลาวบ่ได้ออกเฮือนออกซานเนาะ
เป็นห่วงแม่หลายที่สุด
นางผัดไปเนาะ
ไป อันนี้ก็ไป
ไปต่าง
เป็นวิน
ขับบ่เป็นบ่นี่
โอ้ย รถจักร
เออ <laughs> เป็นวิน
ขี่แต่รถไถได้
โอ้ แม่นแล้วเนาะ แม่นแล้ว ลาวก็บ่เคยออกเฮือนออกซานพี่น้องเอ้ย แม่คำหล้ากะ เพิ่นกะขี่รถกันเนี่ย เพิ่นกะเป็นวิน เอ้า คลิปนี้กะแม่น้อยกะสิลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปพ้อกันคลิปใหม่เนาะเจ๊ขาวเนาะ
โดย โดย